สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแกงเห็ดรุไม่ใช่เห็ด แกงผักรวมนะครับ ก็จะมีผักรวมหลายอย่าง มีเห็ดหูหนู กะหล่ำ แล้วก็เห็ด ถั่วลันเตา แอ่ข้าวโพด แล้วก็อะไรนะ บรอกโคลี่ แล้วก็ ฟักทองแครอท มีพริกที่เราตำไว้นะครับ มีหอมแดงพริกสดและก็ตะไคร้ตำไว้ มาดูกันเดี๋ยวจะเป็นอะไรอ้ออันนี้อีกอย่าง ต้นหอมแล้วก็ก้าน เอ่อตะไคร้ครับ นี่ เครื่องปรุง ดูกัน จะเป็นไงเดี๋ยวตอนนี้เราต้มน้ำก่อนครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็น พริกสด หอม แล้วก็ตะไคร้ตำเข้ากันนะครับ เราจะใส่ไปก่อนเลยเราตั้งน้ำแล้วน้ำจะเดือดแล้ว ใส่ไปเลยใส่ไปก่อน ของที่สุกยากเราก็จะใส่ไป ก็คือฟักทองกับ แครอทนะครับ เราก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ คนหน่อย ฟักทอง แครอทนะครับ แล้วก็ต้มฟักทองพอได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่เราก็ใส่ ผัก นานาชนิดไปเลย ใส่เข้าไป คน คนเข้าไปโหฟักทองสีสวยเลย เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ ใส่ตะไคร้ไปหน่อย ให้หมดเลยนะจ๊ะ ชูรสครับใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นี่ ผงปรุงรสฟุ้งฟิ้งหน่อยนึง แล้วนี่ครับขอ ขอใส่ข้าวคั่ว ขอใส่ข้าวคั่วนะชอบการส่วนตัวข้าวคั่วครับ น้ำปลาร้า นี่ก่อน โอ้โหกลิ่นหอมมาเลย กลิ่นหอมมาเลยครับท่านผู้ชม นะ ขอชิมนิดนึง น้ำปลาครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมครับ ปรุงให้ได้รสใส่ต้นหอมไปเลย นี่ ใบนางรักหรือผักอีตู่ ใส่ไป หอมยวนใจ เมนูนี้ อืม หอมยวนใจกันไปเลย นี่เป็นไง โอ้โห นี่เป็นไง อือ แต่จะบอกว่า สุดยอด ของการ แกงผักรวม ตักเลยใส่ถ้วย แกงรวมผักผักรวมนะ ทำง่ายๆ เอาไปทำกัน